สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะผม อุ้ยแสงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาอัปเดตนะผม เตรียมงานก่อนถึงวัน วันนี้วันที่ 7 พรุ่งนี้ก็วันที่ 8 นะผม รู้สึกว่าเหมือนจะมีรำนะครับ วันนี้น่าจะเป็นการรำซ้อม ถือว่าเป็นการทดสอบระบบเสียงนะฮะ FC โอ้เนี่ยสวยงาม น้องแพรวก็ทำไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ FC ดูดูฮะดูสวยงามมาก โดนไฟนะฮะ โอ้น้องแพรวไม่หยุดเลยอะทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลย นี่ ลงสีแล้วเมื่อเช้ายังเป็นสีคล้ำๆอยู่เลยฮะโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับผม FC สวัสดีครับ โอ้ ไฟ ส่องสว่าง โอ้โหเนี่ย FC วันนี้ไฟ แสงสีนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไฟ แสงสีแล้วก็ องค์ พญานาคบริวารนะครับ ก็ ลงสีเกือบจะเสร็จแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ นี่ สีสัน เหมือนอยู่ บนสวงสวรรค์นะครับ FC มีไฟด้วย มีไฟส่องด้วย FC นี่ครับเป็นตอนกลางคืนก็จะมีไฟ สลับสี ก็จะต่างจากช่วงตอนกลางวันครับ ดูนะฮะ การเล่นแสงสีเนี่ยมันทำให้ งานปูนปั้นที่เห็นเนี่ย มี บรรยากาศที่เปลี่ยนไปนะครับ คือ เหมือนมีชีวิตขึ้นนะครับเหมือนมีชีวิตขึ้น เมื่อวานก็อีกแบบหนึ่งครับวันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง มีชาวบ้านมาช่วยนะครับ มาช่วยกันทำจีบดอกไม้ให้จีบผ้า เนี่ยชาวบ้านมาช่วยนะฮะ คนละไม้คนละมือนะ ก็น่าจะเป็นกลุ่มนางรำ ที่มารำนะฮะ อ๋อนี่ก็มีด้วย FC มีไฟแสงสีสลับสี นี่ บ่าวมืด ก็ช่วยนะฮะเนี่ยอ๋อ แต่ยังไม่ได้เปิดเนตรนะฮะ อันนี้เป็นไฟ โอ้บรรยายไม่ออกเลย FC ไม่คิดว่าจะเป็น สวยงามขนาดนี้ครับผม ตอนแรกเห็นเป็นปูนปั้นเป็นสีเทาๆ พอลงสีแล้วก็มีไฟแสงสว่าง ไฟสีสลับ ก็ทำให้ ได้นะเห็นไหม FC เนี่ยสลับไปสลับมา แม่ฮันนี่สวัสดีครับ โอ้นี่ โอ้สุดยอดเลย ให้ดูโดยรอบนะ FC ผมให้ดูหนึ่งรอบนะ ความเปลี่ยนแปลง อัปเดตนะครับผม โอ้มีจ้างพนักงานมาด้วยเนี่ย ใส่เสื้อเหลือง โอ้ด้านหลังสวยงามครับ FC ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ FC ลุงก็ทำงานนะฮะ เมื่อยบ่ลุง เมื่อยบ่ซิด เมื่อยบ่ สู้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  เสร็จแล้วล่ะแล้วล่ะแล้วล่ะ งามสวยงาม สวยงามสวยงาม เหมือน อยู่ในสวรรค์เลย ดูในกล้อง
สวย
ใช่
ดูหน้าบริวารแล้ว
FC ดูวันจันทร์ครับ อันนี้วันจันทร์ วันจันทร์เสร็จแล้วนี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ว้าว
พี่ดีค่ะทำกับข้าวให้มื้อเที่ยงนะคะ
เป็นอะไรเนี่ยเมย์
เป็นต้มหัวปลากับผัดปลาผัดขิง
ปลาผัดขิง ไหนดูดิ
ก็แรปให้ด้วย
เอ้ย อันนี้ก็แรปอีกโอ้โห
แล้วก็มีจานสำหรับเอาเศษอะไรนะเศษก้างออก
เศษก้าง นี่นะครับ เห็นพี่ดีทำตั้งแต่เช้าเลย
ใช่
เอ๊ะ เหมือนอะไรดำๆ
ผู้หลายเหรอ อ๋อไม่ใช่ชอบติดตามมา
ทุกครั้งที่เรามากินข้าวเนี่ย น้องเขาก็จะมานอนตรงนี้
เธอชอบมาแอบ แอบนอนฟังเราคุยกัน
คือเราให้น้องเขากินข้าวแล้วนะครับ แต่เขาเหมือนกับว่าระหว่างวันเขาอยากจะมีเพื่อน นี่ อย่างนี้โหน่ากิน น่ากิน
น่ากิน
FC ถ้า FC จำได้นะ จะมีต้นหญ้าดอกหญ้าขึ้นข้างบนเนี่ย ผมอะตัดออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัดออกจนเตียนเลย ก็จะมองเห็นทุ่งนาที่อยู่ถัดไป แล้วก็รอว่าบุญหลายน่ะ มาทางไหน ตอนนี้ก็เลงอยู่ FC ก็ถามว่า เอ๊ะ พี่เหน่งเนี่ย เห็นน้องบุญหลายหรือยัง เห็นลูกบุญหลายหรือยัง เห็นหลานหรือยัง ผมก็บอกว่า ยังไม่เห็นครับ ตามหาแล้วผมไปตามหาตามกอไม้เนี่ย เนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่เห็นนะเมย์ไม่รู้จะทำยังไง FC ก็ทักเข้ามานะ
ใช่
พี่ก็เดินไปละใส่รองเท้าบูทแล้วก็เดินเข้าไป
สักพักอ่ะเขาจะต้องเดินมา เดี๋ยวเมย์ก็จะส่องอยู่ว่าเขาเดินมาจากไหน
เมียว เมียว มาไหม เมียว ชีต้าไปตามหาหลานเนี่ยไป
อืม
เดี๋ยวจะให้
รางวัล
รางวัล เป็นอะไรดี ชีต้า
ตาอยากกินอย่างเดียว
เลียปากเลย
คือของกินรางวัลของชีต้า อืม
เป็นไงบ้าง
ต้มปลาของพี่ดีนะคะ อืม
อ่ะสเต็ปเลียวหน่อยดิ เลียว Facebook 1 2 3อึ๊บ
กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เอามาเด้อพี่น้องไม่มีใคร
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ใส่ละใส่ละพี่น้อง
หมายถึงว่ามาเด้อบุญหลายมาเด้อบุญหลาย
มากินเขาเด้อพี่น้อง <laughs> ก็เป็นอะไรที่ยอดฮิตมากเลยมาเด้อพี่น้อง มากินเขาเด้อพี่น้องหนวดก็ไม่ได้โกนด้วย FC โอ้น่ากินมาก มีญาติผมคนหนึ่ง
ระวังระวังไม้ร่วงนะ
เอ๊ะพี่เคยเล่าให้เมย์ฟังหรือยัง ให้ FC ฟังหรือยัง ทำเรียวนะ FC ทำเรียว ก็บอกว่าทำไมเวลาทำเรียวแล้วเนี่ย ยอดวิวไม่ขึ้นคนไม่สนใจเลย คือเวลาที่ คุณอาท่านนี้เนี่ย รีวิวอาหารแกก็จะ มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวกันแล้วทีนี้ก็ตักใช่ไหมครับ ตักอาหาร แต่ว่าในวิดีโอเนี่ยจะไม่มีอาหารนะผมมากินปลากระพง ปลากระพงผัดเผ็ดนะครับผมแต่ก็ไม่เห็นปลากระพงผัดเผ็ด
ลุงพี่เหน่ง
คือ ด้วยความที่ว่าการทำเรียวหรือว่าการทำคลิปอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราพูดอะไรเนี่ยมันต้องเห็นสิ่งนั้นด้วยนะครับ FC มันต้องเห็นด้วย อย่างเช่นมาครับมากินอาหารแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องถ่ายไปที่อาหาร
นี่มันบุญกฐินชัดๆ
ได้ยินเสียงเพลงใน FC